เบิ่งยายเสียหญ้าเด้อพี่น้อง เราเอาเสียมน้อยเราดีๆ ตัว เรานั่งเสียไปจั่งซี้แหละ ว่าเราเสียเปลี่ยนเตือนเด้
ยกเสียบ่ไหวแล้ว ปวดแอว
เราโตน้อยมานั่งเสียไปเรื่อยๆ ป่าข้าวโพดน้อยเราก็แบบอินทรีย์เด้ ว่าเบิ่งเอาโลด
เป็นบ้ง
สวนข้าวโพดอินทรีย์ ยายนี่แม่นอันมันพร้าวปะ
แม่น
อ๋อ ผมว่าแม่นผมพากผิดนะ มันพร้าวครับพี่น้อง มันพร้าวก็มี ได้กินนำลาวล่ะ ลูกหลาน โอ้ อีผกไง หากว่าเห็นเด้นี่
ส้นโฮมได้
หากว่าเห็น
ส้นโฮมเราเสียหญ้า
โอ้ ใหญ่แท้ <laughs> ท่วมหัวเลย ยายนั่งส้นโฮม มาเสียหญ้าแล้วว่า อันนี้มัน 5 นาทีแล้วนะ เราปลูกไว้นี่ หมกกินแป๊บเดียว 5 นาทีได้กินได้เลยนะครับ สมชื่อ นี่ต้องระวังหนูกับกระแต นี่ก็มันพร้าวครับ นี่ถั่วดินหรือถั่วลิสงครับ ดอนหนึ่ง นี่พริกแล้งไร หยอดน้ำไว้ก่อน รอฝนสัก มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ แนวกินก็ได้ บักพร้าวก็มีบ่ครับ เมื่อยก็ขึ้นกินบักพร้าวครับ ยามมื้อเว็นนะ ขึ้นบ่ได้หรอกวะ